สวัสดีครับ พบกับ Siam Luthiers TV เช่นเคยนะฮะสำหรับในวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับลูกบิดนะฮะเป็นหนึ่งในรุ่นท็อปของโกโตะนะปัจจุบันเลยนะครับ ก็คือรุ่น sgs510z นะครับผม A70LX นะฮะก็คือเป็นลูกบิดรุ่นท็อปสำหรับกีตาร์ไฟฟ้าแบบแถวเรียงนะครับที่อยู่ด้านซ้ายนะฮะแบบที่เป็นกีตาร์ไฟฟ้าปกติทั่วไปนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยนะครับผมครับสำหรับลูกบิด SGS รุ่นพิเศษรุ่นนี้นะครับ มันก็มีพื้นฐานมาจากลูกบิด sgs 510 นะครับผมก็คือเป็นลูกบิดที่ตัวเล็กนะฮะแล้วก็มีรูเฉียงรูน็อตเฉียง 45 องศาแบบนี้นะครับ พื้นฐานเขาก็จะมาจากตรงนั้น แต่ความพิเศษของเขานะฮะก็คือในเรื่องของใบนะครับ ใบลูกบิดที่มีความอลังการมากนะฮะลองเห็นสังเกตดูเป็นลายที่แบบ มันสวยมากนะครับ ไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกันนะฮะนอกจากใบแล้วเนี่ยก็ในเรื่องของฝาหลังนะครับ ก็จะมีการ แกะสลักเป็นพิเศษอีกด้วยนะฮะซึ่งใบกับฝาหลังตรงนี้ เกิดจากการสลักจริงๆ ไม่ใช่การปั๊มนะฮะเป็นการใช้เครื่อง CNC ค่อยๆแซะเขาเรียกอะไรเซาะใช่ไหมเซาะแกะสลักขึ้นมาเป็นลวดลายแบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นงานที่เนียบแล้วก็สวยงามมากจริงๆนะครับผม ฟังก์ชันอื่นๆนะฮะเขาก็จะเหมือนกับลูกบิด sgs 510 ทั่วไปนะครับ นั่นก็คือ ความละเอียด1:18นะครับ แล้วก็จะมีแหวนกันครูดตรงนี้ด้วยนะฮะซึ่งแหวนกันครูดตัวนี้มันก็ทำหน้าที่ที่จะช่วย กันการครูดระหว่างเสาตัวนี้กับตัวบุชนะครับ เวลาที่เราติดตั้งลูกบิดตัวนี้ไปแล้วเนี่ยใส่บุชลงไปเวลาที่มีแรงตึงสายดันกับตัวแกนอย่างนี้ใช่ไหมตัวแกนเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเอียงไปนะครับพอแกนมันเอียงไปปุ๊บเนี่ยมันก็อาจจะไปครูดกับตัวบุชนะครับที่อยู่ ที่เราขันเกลียวลงไปตรงนี้ อาจจะทำให้มันเกิดความฝืดนะฮะเวลาที่เราหมุนตั้งสายนะครับไอตัวแหวนกันครูดตัวนี้มันก็จะทำหน้าที่ คั่นระหว่างตัวเสาตัวนี้กับตัวบุชนะฮะไม่ให้มันถูกกันเวลาที่มันโดนแรงดึงสายดึงไป เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้มันยังสามารถหมุนได้อยู่เป็นปกตินะครับ นี่ก็คือฟังก์ชันพิเศษของ ลูกบิด ในซีรีส์510นะครับที่เป็น modern เนี่ยเขาจะติดตั้งตัวนี้มาทั้งหมดไม่ใช่เฉพาะแค่ตัวนี้นะฮะรุ่นที่เป็น 510 ธรรมดาเขาก็มีติดตั้งตัวนี้มาให้แล้วนะครับผม นอกจากนั้นก็จะมีระบบ การกันแกนสั่นคลอนนะครับเดี๋ยวผมจะโยกแกนตัวนี้ให้ดูนะฮะ จะไม่มีการสั่นเลยนะครับ แกนตัวนี้นะฮะจะแน่นมากนะครับผมซึ่งลูกบิด โกโตะในปัจจุบันเนี่ยทุกรุ่นแล้วนะครับ ก็จะมีระบบแบบนี้คือป้องกันแกนการสั่นโยกคลอนนะฮะ ติดตั้งมาทั้งหมดเลยนะครับผมไม่เฉพาะแค่รุ่นนี้รุ่นเดียวนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยความพิเศษอีกอย่างนึงก็คือในเรื่องของผิวนะฮะผิวลูกบิดตัวนี้เป็นผิวขัดมันนะครับจะเห็นว่าผิวมันเงามากนะครับ ขัดมันมาแบบเงาทั้งหมดนะฮะจะไม่เหมือนลูกบิดทั่วไปที่มันเป็นผิวแบบหล่อคือหล่อออกมาปุ๊บก็เสร็จเลยนะอาจจะมีแค่เก็บครีบอย่างเดียวแต่ตัวนี้เขาขัดมันทั้งหมดนะครับทั้งตัวเลยสวยงามมากจริงๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับในเรื่องของการรีวิวลูกบิด sgs 510 รุ่นพิเศษตัวนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ